สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มื้อนี้อากาศก็เป็นสีครึมๆ เนาะ เฮาสิได้ไปเอางัวเข้าคอกแล้ว หลังจากกลับมาจากเฮ็ดงานนะครับ อุ้ย ลูกๆ บรรดาลูกๆ ก็วุ่นวายคัก ฮะ ไป ครึ้มจักหน่อย ฝนก็รินๆ มาแล้ว ฝนฟ้าก็รินๆ มาแล้ว พี่น้องเอ้ย อ้าว ไป ไปเอางัว ไปเอางัว ไปเอาวัวกันเลย อุ้ย หนาวเด้พี่น้องมื้อนี้ ลมพัดวอยๆ ลมก็สิเข้ากล้องแหน่จักหน่อยเด้อ เพราะว่าลมมันพัดเย็นนั่นนะ พุ้น งัวเฮาก็อยู่กลางทุ่งอยู่ งัวก็อยู่กลางทุ่ง น้องสาวกำลังปลดเชือกปลดหยังมัน สิเอาขึ้นคอกแล้วพี่น้อง ได้เวลาขึ้นเมือแล้ว จั่งใดได้แล้ว ต้องไปลัดทางมัน บ่ให้มันมากินต้นยาง ต้องลัดเด้ บ่ซั้นต้นยางเบิดเลยเด้ จอมกิน เฮ้ย ไป เอ้ย เอ้ย ไป ไป เดี๋ยวเฮาไปเอาดอกทางพุ้น โตขึ้นมาโลด อีขาวน่ะบ่ เออ เดี๋ยวเอาขึ้นมาทีละโตก็ได้ ไอ้เหี้ย ไขอะ ไขล่ะ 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 <laughs> เอาไป ไป ไป ไปเอางัวลูก ไปเอางัว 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 เดี๋ยวก่อน ปลดทีละตัว ปลดทีละตัวเด้อพี่น้อง ซั้นมันก็สิไปกินยาง ต้องเอาไปทีละตัว ให้ตัวนี้กินอยู่นี่สักก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาขึ้นไป ฝนตกมาก็พอได้เล็ม นี่เห็นบ่หญ้า พอได้เล็มอยู่เด้ เออ สิล่ะพี่น้องเอ้ย คันฝนตกมาใส่อีหยังมันก็งอกก็งามขึ้น ก็พอได้อยู่ เดี๋ยวปลดเสือกก่อนเด้อ จะเข้า ปลดเสือก ปลดเสือก อยู่ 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 อย่าพาวไป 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 เอาไป โอ๊ย จะเป็น เราเป็นหยังดอก เดี๋ยวไปก่อนทีละตัว นะจ๊ะ อย่าเพิ่งไป ต้อง เอาทีละตัวทีละตัว เดี๋ยวแป๊บนึง เอาตัวนี้ผ่านไปหนีก่อนให้มันได้ก่อน มา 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 มาเลย <laughs> โอ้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  โอ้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  เอาทีละตัว เก็บทีละตัว กินน้ำบ่ ฮะ กินน้ำบ่ กินน้ำไหม อ่ะบ่กินกับเมื่อ แล้วบ่อยากน้ำมันหนาว มันหนาวมันหนาว โอ้โอ้โอ้ โอเคโอเคฝนก็ตกหินย่อยเด้อ พี่น้อง ฝนตกย้อยย้อย ย้อยปอกปอก โอ้ยไล่มาเถอะ บายเล่นบายหัวอยู่หันละ บ่มีแนวตีมันบ่ เอา เด้อพี่น้อง โอเค เอามาผูกเอาเด้อสิไปเอาอีนั่นกัน โอ้ยจะเป็นขาดให้หยังดอก เฮ้อ สู้นี่ โอ้ย คนหนึ่ง สาวหนึ่งกับห้องโกกโกกอยู่ กลางทงพุ่น มันเอาขึ้นมานำกันพร้อมกันบ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่า มันมีสวนยางเนาะ ใบยางกำลังปง มันก็สิจองต้นยาง เพราะว่าทางที่เฮา ผ่านขึ้นมานี่มันต้องผ่าป่ะ ยางที่ปลูกใหม่แต่ว่ายางโอ้ย ยางสวนนี่ก็บ่งามดอก ปลูกได้ก็ซ้ำนั่นล่ะ เดี๋ยวแต่วาสนาซุ่มนี่ <laughs> เพราะว่ามันปลูกใส่ให้หน้า ยามนั้นน้ำกะท่วม มันก็บ่งามดอก อาศัยพุ้นละ ยามเพียรเอาพุ้นละ จั่งใดล่ะ บ่ฮู้จักนำผู้เขาเฮ็ด <coughs> คันเพียรดีๆ มันก็งามอยู่ล่ะพี่น้อง ยางมันก็เป็นยางพันอยู่ 1,600 หรือ 1,800 นะ บ่แน่ใจ ตอนไปซื้อมา จั่งซี้แล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ พี่น้อง ตัวสุดท้ายแล้ว ขึ้นเมือ ฟ้าวว่าซั่น บึบๆ เด้ ไปไป นี่สิมาจองกินหยัง ไปไป เมือ ขึ้นเมือ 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 เฮ้ย สิไปจ้องอีหยังโดนี่ เนี่ย อีโร หมอนี่แหม เผลอบ่ได้ เออ แว่ขึ้นไปจั่งใด ฮะ ลูกเพิ่นก็มาถ่าอยู่ ถ่าแม่เพิ่น โอ้ย มันวนอีหยังอยู่นี่ จ้องไป เถิงเอา เอาเถิง เถิง เออ เอาจอง จองเถิง อู้ย ไปไปเมือเมือ เอา ป่าเอ้ย <laughs> เนาะ ให้มันยังดอกบุญไว้ ให้กระเป๋า มา มา เอาปลูกใส่บัดนี้ ฮะ ปลูกใส่หวะ มา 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 ปลูกข้างนอกก่อนก็ได้ เฮ้ย จะเป็นหยังดอก วุ่นวายพายกระเป๋า โอ้ เสื้อสีเหลว แต่ละมือแต่ละเว้น แต่ละมือแต่ละเดย์ วุ่นวายไพ่เซ่ อ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ส่ำนี้สักก่อนเนาะ ก็ฝากช่องหน่อยเด้อ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ มีหยังดีๆเฮาก็สิมา นำเสนอเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนใหม่ฟ้าใหม่ก็ หันระวังแหน่เด้อผู้ใดก็ได้ลงโทลงทาก็ดี ดูแลสุขภาพนะครับ มีความสุขกับทุกๆวันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ